สวัสดีครับผม ผมดีนซุ้มเจ้าเงาะนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับผมที่พูดถึงเรื่องลูกไก่นกแดงนะครับ ที่ไก่นกแดงเวลาเพาะออกมามันจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับผม มันจะมีหลุดดำหลุดขาวมานะครับ แล้วก็มีสีลาย แล้วก็มีสีแดงนะครับ เราก็จะตัดทิ้งในสีขาวกับสีดำคือตัดทิ้งนะครับ คือตีเป็นไก่กิโลไปใช้ไม่ได้นะครับผม เราก็จะเก็บแดงกับลายไว้นะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาคือเพาะออกมาใช่ไหมแล้วทุนน้อย เพาะลูกไก่นกแดงมาแล้วมันได้สีดำกับสีขาวอย่างเดียว ไม่มีสีลายไม่มีสีแดง เราสามารถเก็บขาวกับดำไว้ทำได้ เพราะว่าในตัวมันก็ยังมียีนไก่นกแดง ถ้าเรารู้เหล่ารู้ว่าพ่อแม่คือไก่นกแดงนะ เราก็สามารถทำได้ อาจจะจ่ายลูกมาสีแดงสวยก็ได้นะครับผม ก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนคนที่มีตัวลายตัวแดงอยู่อะ ผมอยากให้เก็บตัวลายกับตัวแดงไว้ แล้วก็คัดสีขาวสีดำทิ้งไป ก็เลี้ยงเป็นไก่แกงไก่กิโลไป เดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูนะว่า จะมาพูดถึงไก่ลูกนกแดงตัวลายกับกับตัวแดง ว่ามันตามช่วงอายุมันเนี่ย มันโตมามันจะเป็นยังไง เราไล่จากเล็กๆเลย แต่ผมไม่มีแรกเกิดนะ ผมมีรุ่นหนึ่งเดือน แล้วก็สองเดือนสามเดือน แล้วก็โตนะครับ เราจะมาไล่ลายก่อน ลายมันจะค่อนข้างละเอียดมากกว่านะครับ เราเอามาให้ดูนะครับผมเอามาอืมตกชักมานี่นี่ก่อนอืมแม่ไก่ค่อนข้างดุนะครับ ลายก็จะมีสองประเภทนะครับ มีลายที่เกิดมาตัวหัวแดงหลังแดงนี่ครับ แล้วก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นลายที่เกิดมาลายแดง เหมือนลูก เหมือนลูกนกไก่ เหมือนลูกไก่แจ้ป่าครับ ประมาณนี้นะครับ ไอตัวแบบเนี้ย ไม่มีคนถือกล้องให้ถือเอง ไอตัวที่เกิดมาลายแบบเนี้ย ลายมันไก่ป่า ส่วนมากโตมาจะเป็นนกกดหางดำนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากจะเป็นนกกด เดี๋ยวจะมาให้ดูทีหลังนะ นกกดว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้จะพูดถึงเรื่องไก่ลูกไก่ที่เกิดมาลายนะครับ แล้วก็ลายขาวแบบนี้สามารถเป็นได้ทั้งเพิงทอง สามารถเป็นได้ทั้งแดงชาติแดงทับทิมนะครับผม เนี่ย พอมันไอตัวลายๆเนี่ย ถ้าเป็นตัวเมียโตมามันก็จะผัดขาวออกนะครับ มันก็จะผัดขาวออกเนี่ย เริ่มผัดแล้ว มันจะเป็นแกนดำแกนแดง ปนดำนะปนลายสาบนะลายแบบนี้ผมเรียกว่าลายสาบ อ่าผมเรียกว่าลายสาบถ้าเป็นตัวผู้มันจะผัดจากขาว มาเป็นลายสาบ พอเต็มร่างใช่ไหม หมายถึงตัวผู้นะ พอเต็มร่างมันจะผัดลายสาบเป็นสีแดง นั้นก็สามารถเป็นนกแดงที่แดงเนียน เหมือนนกแดงที่เกิดมาแดงได้นะครับ แต่มันจะหางไอ้พวกนี้จะเป็นหางพัดดำ หางชายแดงถ้าเป็นตัวผู้แต่ถ้าจะเป็นตัวเมีย มันจะเป็นหางดำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกนกแดงที่เกิดมาลายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็วัยหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกว่าแล้ว ตัวนี้เป็นตัวผู้หงอนสวยด้วย อันนี้ลูกเบิ้มมินบุรีกับแม่กระดุมทองนะครับผมได้สี่ตัว เดี๋ยว เราจะมาไล่นะครับไล่ช่วงอายุให้ดูนี่ช่วงวัยหนึ่งเดือน ก็ประมาณนี้อันนี้ก็เริ่มผัดขาวเริ่มมาเป็นแบบเข้าแบบขนขนสาบแล้ว ถ้าเป็นตัวเมียลายสาบจะยังอยู่นะครับอยู่ยันโตเลยจะไม่หาย จะหายก็ต่อเมื่อเป็นไก่ตัวผู้นะครับผม ผมจะมาไล่ดูอันนี้ก็ช่วงหนึ่งเดือน เราจะเอาช่วงแบบ โตขึ้นมาหน่อยมาให้ดู พอโตขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ในอันนี้วัยสามเดือน อันนี้ตัวที่เกิดมา เป็นลายๆที่อย่างที่ผมบอกนะครับผมอันนี้เป็นตัวผู้ เนี่ยเริ่มผัดขนแล้ว ขนสีเริ่มมาแล้วเห็นไหม หางพัดมันจะเนี่ยเห็นไหมหางพัดมันจะดำ มันจะแดงเพราะหางชัย ไอ้พวกลายๆนี่เราก็ต้องลุ้นลุ้นนานหน่อยเพราะว่ามันจะไม่เนียนตาแต่มันโตมามันจะเนียนสวยเหมือนกันไม่ต่างกับตัวที่เกิดมาแดง แต่มันจะใช้เวลาหน่อยคือต้องให้มันโต โตสุด ขนสุดหางแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนถึงจะเป็นนกแดงที่สวยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลา ว่ามันจะผัดขน วันจะผัดขาวออกวันจะผัดสาบออกคือนานมาก ก็คือเต็มวัยมันแหละถึงจะแดง โอเคอันนี้รุ่นสามเดือน เราจะรุ่นโตมาให้ดู ที่เกิดมาลาย ครับผมก็นานหน่อยพอดี <laughs> มีคนในนั้น ถ้าเป็นตัวเมียก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ลายก็จะเป็นแบบนี้เป็นนกกด หางก็จะดำถ้าเป็นตัวเมีย นี่ประมาณนี้เต็มร่างแล้วถ้าเป็นตัวผู้ก็จะคือแดง แดงเนียนเหมือนเหมือนไก่นกแดงที่เกิดมาแดงเนียนเลย ก็ประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่มีตัวผู้ <laughs> พอดีแบ่งหมดไปแล้วเหลือแต่ตัวเมีย ตัวนี้ชื่อแม่ แม่กระดุมทองตัวเนี้ยจ่ายลูกสวย เพราะเป็นไก่ที่ทรงดี เป็นลูกของบิ๊กมินบุรี มา จบแล้วนะครับสำหรับไก่ที่เกิดมาลายเดี๋ยวดูไก่ที่เกิดมาแดง นี่ อันนี้วัยหนึ่งเดือน เกิดมาแดงก็จะเงียบ คือเกิดมาก็แดงเลย พวกนี้ก็จะแดงเนียนเนียนตามากครับ ก็เลี้ยงให้โตอย่างเดียวก็รอลุ้นตำหนิทรงหน้าตา แล้วก็รอลุ้นลุ้นสีว่าจะผัดขาวหมดไหม แต่บางตัวมันก็ไม่มีขาวเลยนะแต่ตัวนี้มี เส้นสองเส้นก็รอผัดดูอีกที อันนี้ช่วงหนึ่งเดือน เราจะมาดูช่วงแบบ กลางคนหน่อยกระทงสามเดือนสี่เดือนสามเดือนมีรุ่นสามเดือนมาให้ดู พอดีโชคดีครับผมเก็บไว้สองตัวสีแบบนี้สีแดงๆมีผู้เมียเลยนี่ครับ อันนี้คือนกแดงที่เกิดมาแดง มันก็โตมามันก็จะเนียนเรื่อยๆเลี้ยงง่าย ไม่ต้องลุ้นเยอะสำหรับที่เกิดมาแดงยังไงมันก็แดง ก็มาลุ้นตำหนิตอนโตเอาลุ้นหน้าตาลุ้นหงอนลุ้นทรงลุ้นหาง ลุ้นสุดขนว่ามันจะแดงมันจะขาวไหมอะไรประมาณนี้ครับ นี่ตัวผู้นะผม เป็นลูกแดงเอราวัณนะครับตัวเมียก็ลูกแดงเอราวัณข้อเดียวกัน นี่นะครับ ก็นี่คือนกแดงที่เกิดมาแดงโตมาแดง ผมจะเรียกภาษาที่ผมเรียกก็คือนกแดงเลือดบริสุทธิ์นะครับพวกนี้ เกิดมาแดงโตมาแดง อันนี้รุ่นสามเดือน ก็เดี๋ยวมาดูรุ่นโตเลยเอาพ่อมาให้ดูเลย ว่าที่เกิดมาแดงโตมาแดงเป็นไง นี่ครับ พอมันโตมามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นกแดงที่เกิดมาแดง นี่ จะแดงทุกเส้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้คือตัวผู้ เดี๋ยวเอาตัวเมียมาให้ดูว่าเป็นไง คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ตัดต่อให้เป็นด้วย ลากยาวเลย นี่ครับ ที่เกิดมาแดงตัวเมีย นี่ จะเป็นแบบนี้ อันนี้แม่ไก่เลี้ยงลูกอยู่ดุมาก โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับไก่ลูกไก่นกแดงที่เกิดมาแดง แล้วเกิดมาลายนะครับ แล้วก็จะมาโชว์อีกอย่างหนึ่งเป็นสกุลนกแดงเหมือนกันคือนกกดนะครับผม ก็โชคดีมาก ปกติไม่เคยเก็บไว้นกกด แต่ตัวนี้ผมชอบผมเลยเก็บไว้นะ เป็นลูกแสงตะวันกับลูกแม่สายใยนะครับผม นี่คือนกกดนะครับ นกกดที่เกิดมาลายเหมือนกัน ไอตัวที่เกิดมาลายสามารถเป็นนกกดได้ด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นตัวนี้ครับเกิดมาลายและเป็นนกกด นกกดก็จะพื้นตัวดำนะครับผม แต่เกิดมาก็ลายๆมันค่อยๆผัดขนสาบออก ถ้าเป็นตัวเมียก็จะลายเหมือนเดิม แต่ตัวผู้มันจะผัดสาบออกหมดจนเป็นขนสีดำนะ พื้นดำเลย มันคล้ายๆไก่ประดู่อะแต่แข้งปากมันจะสะอาดนะครับ แล้วมันก็จะติดสาบที่ปีก ติดสาบที่ปีกเห็นไหมเนี่ย เขาเรียกว่าสาบ ถ้าเป็นนกกดตัวผู้จะเป็นแบบนี้ครับ หางก็จะดำ ดำสนิทนะครับผม แข้งปากสะอาด นี่เป็นอีกหนึ่งสกุลของนกแดงครับ หายากก็สวยๆหายาก เพราะว่าไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยนิยม ไม่ค่อยมีคนทำนะครับผม อันนี้ก็หลุดมาจากนกแดง พ่อแม่แดงเลย หลุดมา อันนี้คือนกกดเพศผู้นะครับผม ชื่อแดงบารมี <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ สิบสอง สิบเอ็ด นาที อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่สนใจนะครับผม ก็อยากให้ติดตาม อยากช่วยกันพัฒนานะครับ อยากช่วยกันเลี้ยงนะครับ ก็พยายามติดตามซุ้มใหญ่ๆ ซุ้มดังๆที่มีผลงานการันตีนะครับ ส่วนใครติดตามผมอยู่ก็เดี๋ยวผมมีแบ่งก็จะมาแบ่งนะครับ พอดีผม ไม่ได้เป็นฟาร์มนะ เป็นแค่ซุ้มเล็กๆนะครับ ทำน้อยนะครับ ถ้ามีก็เดี๋ยวจะเอามาลงใน ในช่อง YouTube นะครับ ก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ก็สามารถโทรมาปิดได้เลย แต่ตอนนี้ก็ติดตามไว้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ด้วยนะครับผม แชร์ก็ได้นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวลาไปแค่นี้ครับ พอดีร้อนมากเลย โอเค ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ